ส่งงานครับ Honda Jazz GE นะฮะ ล้อ 15 ท่อใบหนึ่งเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ อ่ะ GE มันก็จะมันๆหน่อยนะ มีเรื่องลิ้นหลีนิดนึง ก็จัดการที่เรียบร้อยนะครับ เปิดลิ้นสุด นะฮะ แล้วก็จูนตามน้ำมันที่ใช้ จูนเกียร์ปลด torque ปลดหน่วงให้ครบเรียบร้อยนะฮะ คันนี้ถอดกรองจูนด้วยนะ พอดีกรองอากาศมันตันนะฮะ ครับ วันนี้จะแปลกๆหน่อยนะฮะ ไม่มีสายระยงระยางนะครับ เพราะว่า ผมใช้โปรแกรม Honda จับ AF นะฮะ อ่ะ โอเค ก็อันนี้นะกองตันนะครับกองเปลือย อากาศไปเข้าเลยนะฮะ ก็พี่เจ้าของล้างหน่อยนะครับ โอเค จูนโดยใช้นี่นะฮะ อัตราส่วนผสมเชื้อเพลิงของอากาศนะครับ ก็คือ AF Y band นะฮะ อันนี้ไม่ใช้เป็นของรถนะครับ พอดีของตัวเอง ลืมเอามานะฮะ อยู่อีกคันหนึ่งก็เลยต้องใช้ตัวนี้นะครับ เทียบเคียงได้ 95% นะฮะ อันนี้ผมจูนเผื่อไว้ให้ด้วย เพราะว่ารถถอดกรองอากาศด้วยนะฮะ ก็จูนเสร็จแล้วนะฮะ คันนี้นะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ มา speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่าง น้ำมัน E20 นะครับล้อ 15 ท่อใบหนึ่งไป โคตรปี๊ดอ่ะ อันนี้เหมือนดูสดเลยอ่ะ <laughs> ปี๊ดโคตร พอก่อน รถ 10 กว่าล้อกอดกันบานเลย โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แจ๊ส GE นะฮะ ลองดูมีอะไรแตกต่างจากรถบ้านนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง นะฮะ คันนี้มาจูนนอกสถานที่ด้วยนะครับ ก็บวกค่าเดินทางนิดหน่อยนะฮะ ปีจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่ เปลี่ยนชนิดเชื้อเพลิงจาก E20 เป็น 95 หรือจาก 95 เป็น E20 นะฮะ สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะฮะ ปีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะฮะ หน้ ปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะฮะ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่รับเลยนะครับรวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะ บวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ 4 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้ว ก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับแจ๊ส GE น้ำมัน E20 นะครับ remap เต็มระบบนะฮะ ขอบคุณครับ